นะครับ <coughs> มาถึงโซ่ โซ่ที่ครูเลือกเข้ามาเนี่ยตั้งแต่รอบที่ภาคใต้เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าครูรู้สึกว่าเออไอเนี่ยมัน มันมันมีความน่ารักในตัวมันมีความน่าจำแล้วคิดว่าหลายๆอย่างมันปั้นได้
กดไลค์ค่ะกดไลค์
กดไลค์เออ พอเข้ามาในบ้านปุ๊บ ก็ยังมีคนเห็นในข้อนี้ ก็คือกรรมการก็คือครูเป็ดและครูกองที่เห็นในข้อนี้โซ่ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามา อยู่ในบ้านใหญ่ ข้อที่ครูชอบก็คือว่า โซ่ก็มีความซื่อ